สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Well Welcome to our country home in the United States of America. เรามาถึงแคมป์แล้วค่ะ เป็น campground ชื่อ Smith Lake Park ที่เราหาเจอในเว็บไซต์ และเมื่อมาถึงเราก็เข้ามานี่ค่ะ สภาพของ campground ของที่นี่ มีสองโซน โซนหนึ่งก็จะเป็นพวกรถ camper แล้วในโซนนี้ก็คือโซนกางเต็นท์ค่ะ อันนี้ห้องน้ำดูสะอาดสะอ้าน ก่อนที่เราจะเข้ามาเจ้าหน้าที่ก็ให้เราดู list ว่ายังมีแคมป์เบอร์ไหนที่ว่างอยู่บ้าง เราก็มีโอกาสเข้ามาเลือกก่อนแล้วค่อยไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ค่ะ เราก็เลยสำรวจทั่วๆแล้วก็ดูทั้งต้นไม้ว่ามันบังร่ม มีคนพักแคมป์อยู่แล้วหนึ่งแคมป์ค่ะ แต่ไม่มีคนนะคะ เหมือนกับว่าเขาไปทำงานนะคะ วันหน้าจะมาเล่าเรื่องการเข้าไปพักในแคมป์ของคนไปทำงานให้ฟังเนาะ เนี่ยเดินสำรวจเจอเห็ดด้วยค่ะ ปรากฏว่าเจอเห็ดหลายอย่างเลยแบบ แต่ว่าวันนี้เจออย่างเดียวไอ้ดอกเหลืองๆเนี่ย ดูสินะตรงขวามือขึ้นเต็มไปหมดเลย แล้วส่วนนี้เขาเรียกว่า picnic table ค่ะ picnic table เนี่ยเขาก็จะจัดวางไว้ในแต่ละแคมป์แคมป์หนึ่งก็จะมีชุดแบบนี้ชุดหนึ่งแล้ว แต่ว่าจะเป็นไม้หรือว่าจะเป็นหินแบบนี้ เราหาหาได้และเราก็เลือกสองสองสองแคมป์ก่อน เราพิจารณาว่าเออใกล้น้ำอันนี้มีข้อดีแบบแบบนี้ แต่อีกที่ไม่ใกล้น้ำแต่ว่าอยู่ในร่ม ในที่สุดเราก็เลือกไปอยู่ที่ตรงร่มไม้ค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ห่างจากมีเดิมอยู่แล้วเต็นท์หนึ่งเต็นท์เราก็คือเต็นท์ที่สองค่ะ ส่วนในโซนของ camper เนี่ยเวลาเข้ามาจะเจอโซน camper ก่อนที่เขากว้างใหญ่หลายสิบไร่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณที่เราพักเนี่ยแทบจะวันนี้ยังเป็นวันพุธอยู่ ก็เลยไม่มีใครมาแคมป์ไม่มีใครมาพัก น่าจะเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นแหละจะมีคนเยอะ แต่ราคาขายที่นี่ณวันนี้เขาบอกว่าเป็น peak season ค่ะ ก็ยังอยู่ในช่วงที่คนเขาลาไปเที่ยวนี่ค่ะ ดูสภาพแคมป์สิคะ โอ้โห เงียบสงบ แล้วก็นี่คือเต็นท์ของเราค่ะ มาถึงก็ช่วยคุณลุงติดตั้งเต็นท์จนแล้วเสร็จ แคมป์นี้เมื่อเราเช็คดูราคาแล้วช่วงนี้ที่ไหนที่ไหนก็ราคาแบบนี้ก็ยังแปลกใจว่าทำไมแพงมาก คืนละ ส สิบจุดแปด เหรียญ สิ่งที่เขามีให้เราก็แบบที่เห็นเนี่ยค่ะ แล้วก็มีตู้ที่สำหรับปลั๊กเสียบปลั๊กไฟ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็มาอยู่ในตรงนี้เนี่ยก็จะใกล้สถานที่แข่งขันมากกว่านะคะ จริงๆแล้วเราก็ชอบไปนอนในป่า แต่เสียอย่างเดียวเรายังไม่พร้อมเรื่องไฟ แล้วก็ ไม่มีให้แคมป์ด้วยในสถานที่แถวนี้ เพราะส่วนใหญ่ campground แคมป์ที่เราอยากไปพักนั้น เป็นแคมป์ที่อยู่ในป่ามักจะเป็นพวกของ National Park State Park มากกว่า ราคากางเต็นท์ตรงนี้ สามสิบจุดศูนย์แปด เหรียญ เรามา สาม วันก็ร้อยกว่าเหรียญนั่นแหละค่ะ ก็เป็นพันไม่มีอะไรให้เลย แต่เนี่ยแหละค่ะ ราคาในช่วงนี้ เพราะเราเช็คกันแล้ว ถ้าเป็นพวกแคมป์ที่มีชื่อก็ราคาแพงกว่านี้ ห้าสิบ กว่าเหรียญก็มี ซึ่งนึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงได้แพงขนาดนี้ แล้วเขาก็จะมีส่วนของ camper เป็นลานของ camper อยู่อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวน่าจะมีคลิปเข้ามาให้ดูบ้างแหละ แล้วก็มี cabin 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 ก็คือเป็นบ้านนะคะ บ้านหลังเล็กๆให้ด้วย แล้วราคาของสถานที่ก็จะต่างกันไป ในส่วนของ camper มีคนเข้ามาเที่ยวกันเยอะมากสมที่เป็น peak season แล้วก็ส่วนมากการใช้รถ camper มาก็มักจะมากันเป็นครอบครัว เราก็มาเป็นครอบครัวค่ะ แต่เราไม่มีรถ camper ค่ะ เราก็เลยนอนนอนในรถของเรา Yukon เอ็กซ์ แอล แทนค่ะ เมื่อกางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อย เต็นท์หนึ่งก็เรียกว่า shelter ซึ่งปิดอยู่ท้ายรถ เพราะเราก็จะมีเปิดประตูท่านท้ายรถแล้วก็ใส่สกรีนเวลานอนอากาศจะได้ถ่ายเท ส่วนเต็นท์อันนู้นน่ะที่เป็นเต็นท์เลยแหละ ก็เหมือนว่าเราจะนอนเต็นท์แต่ไม่ เราไม่ได้มีอุปกรณ์เข้าไปนอนในเต็นท์และอีกอย่างอากาศก็ร้อนมาก แล้วก็รวมทั้งคุณลุงไม่ชอบนอนที่ไม่ใช่ที่นอนค่ะ แกบอกว่าแกปวดหลัง เรามาเอามาทำไมแล้วเรากางทำไม เราเอาไว้เก็บของค่ะ ข้าวของที่อยู่คาร์โกบ็อกข้างบน หรืออุปกรณ์หุงหาอาหารอะไรต่างๆก็แล้วแต่รวมทั้งตู้เย็นด้วย เราก็ไปไว้ในเต็นท์เพราะว่าเราจะต้องเอารถออกไปใช้ เราไม่สามารถไว้ในรถตลอดเวลาแล้วแบกไปแบกมาได้ เราก็เลยเอาของเก็บไว้ที่นั่น แล้วเราก็ใช้รถไปทำธุระได้นั่นเอง กางเต็นท์เสร็จแล้วป้าอ้อยก็เที่ยวเดินดูว่า โอ้โห ดูต้นไม้สิ ต้นไม้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นสน แล้วก็มีพันธุ์อื่นๆอยู่ด้วย อ้อ แล้วเจอโพซิมอนป่าด้วยนะ แต่ว่าเขาลูกลูกพลับแล้วมันคล้ายๆลูกพลับ แต่เรียกไม่ถูกแล้วลืมไปแล้ว มันเรียกว่าอะไร นั่นแหละ แต่เป็นลูกที่ไม่ใหญ่นะ ป้าอ้อยเคยไปเจอในป่า แล้วก็เก็บมากิน อร่อยดีแล้วก็ที่นี่อันนี้เป็นเปลือกไม้นี่คือเปลือกต้นสนนะคะ จะเป็นลักษณะนี้หมดเลยนะคะ มันมีความงดงามของมันตัวตัวมันเองต้นสนเนี่ยเขาจะไม่มีใบละนะ เจ้ากระรอกก็มาเยี่ยมนะคะ แต่ตอนมาถึงอ่ะไม่เห็นสักตัวสักพักใหญ่ๆก็มาให้เห็นตัวหนึ่ง แล้วตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ก็ตามมา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามา แล้วก็มาเที่ยวด้วยกัน เดินทางจากรัฐเวอร์จิเนียมายังรัฐ Alabama ค่ะ ใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมงได้นะคะ สองคนตายายคุณตาค่ะ คุณลุงเป็นคนขับรถค่ะป้าอ้อยเป็นคนนั่งนะคะ ก็นั่งไปเป็นเพื่อนตลอด หลับมั่งไม่หลับมั่งนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ทุกท่านเป็นยังไง เหนื่อยไหมเพลียไหม นี่แคมป์เขาสวยเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้มาชมกันใหม่ พรุ่งนี้จะเป็นที่วันที่เราจะเข้าไปซ้อมกันในสนามจริง สำหรับวันนี้ กู๊ดไนท์ก่อนนะ เนี่ยมืดละสามทุ่มกว่า บ๊ายบาย